สวัสดีครับนนท์เองนะครับผมตอนนี้ทุกคนรู้ไหมครับว่านนท์อยู่ที่ไหนนะครับอ่าครับเดี๋ยวลองดูรอบๆนนท์นะครับ อ่า ถูกต้องแล้วครับตอนนี้นนท์อยู่ที่เชียงคานที่จังหวัดเลยนะครับผม ทริปนี้เป็นทริปพิเศษอีกทริปหนึ่งนะครับเนื่องจากทริปนี้ผมมาคนเดียวไม่ได้บุ๊กไม่ได้แผนอะไรมาก่อนเลยผมจะพาทุกคนเที่ยวแบบงงๆไปพร้อมกับผมเนี่ยแหละครับตอนนี้สิ่งแรกที่ผมควรจะทำก็คือไปหาที่พักครับตอนนี้ผมก็เลยเดินหาที่พักแถวริมแม่น้ำโขงอยู่นะครับผมเดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปถามที่พักแบบ walk in เลยว่าว่างไหมเดี๋ยวพาไปชมกันครับ ทุกคนครับที่พักส่วนใหญ่ที่นี่คือเต็มหมดแล้วนะครับที่พักที่ริมแม่น้ำโขงนะฮะ ก็น่าจะเป็นที่พักที่วิวดีครับก็เลยเต็มเร็วตอนนี้ก็กำลังเดินหาเรื่อยๆอยู่ครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับไม่ว่าคุณจะอินดี้ยังไง สิ่งที่คุณควรทำก็คือ <laughs> จองที่พักก่อนคุณมาเที่ยวเสมอ ไม่เช่นนั้นคุณจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เราก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่วิวแม่น้ำโขง เหลือห้องเดียวพอดีเลย พี่เจ้าของที่พักก็บอกว่าเข้าได้ตอนบ่ายโมงครับเดี๋ยวจะไปรีวิวที่พักอีกทีหนึ่งที่เขาก็แนะนำที่เที่ยวรอบๆนี้ครับว่ามีที่ไหนบ้างครับ แล้วก็แนะนำให้ผมไปทานข้าวเที่ยงที่หนึ่งที่ซอยสิบนะครับเป็นจุ่มนัวยายพัดนะครับเป็นคล้ายๆซุกี้แต่เป็นซุกี้พื้นบ้านร้านจุ่มนัวยายพัดนี้ก็จะอยู่ที่เอ่อซอยสิบนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะถึงซอยที่ เท่าไหร่แล้ว ฮะนี่ซอยสิบ ตอนนี้ก็ถึงที่ซอยสิบแล้วนะครับเราเราก็จะเดินเข้าไป คือทุกคนครับคือคนเยอะมากครับผม ตอนแรกเราจะได้โต๊ะแล้วครับแต่ทีนี้พนักงานกำลังจะเก็บโต๊ะนะครับผมก็ออกมาถ่ายคลิปหน้าร้านเป็น intro เล็กๆทีนี้ก็มีคนสองคนเดินเข้ามาไปนั่งเลย ผมก็เลยต้องรออีกรอบหนึ่งคือเขาอาจจะไม่เห็นผมผมอาจจะตัวเล็กในสายตาเขาแต่ผมคิดว่าผมตัวใหญ่แล้วนะตอนนี้ กินเสร็จแล้วนะครับผมกินอยู่สิบนาทีครับรอครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าก็เห็นคนต่อคิวต่อจากผมอีกเยอะมากเลยผมก็เกรงใจครับก็เลยรีบกินรีบไปสำหรับร้าน จุ่มนัวยายพัดนะครับก็หน้าตาเหมือนซุกี้นะครับแต่สีชมพูเหมือน เย็นตาโฟ รสชาติก็ไม่รู้เหมือนอะไรแต่อร่อยอร่อยนะครับผมก็อร่อยครับอร่อยเป็นข้าวเที่ยงที่อร่อยดี ทีนี้เราต้องเดินกลับที่พักนะครับซึ่งยังไม่ถึงบ่ายโมงตามที่เขากำหนดเลยครับแต่ก็น่าจะไปนั่งเล่นตรงข้างหน้าล็อบบี้ก่อน รอเวลานะครับเพราะไม่รู้จะไปไหนแล้วแดดร้อนมากตอนนี้ฮะดูทุกคนคือร้อนมาก อ่าตอนนี้ครับทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับก็ขอตัวไปพักสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับให้แดดมันจางลงกว่านี้ดูก่อนแล้วเราก็จะออกไปเดินเล่นข้างนอกกัน เดี๋ยวขอตัวไปพักแป๊บหนึ่งครับ ทุกคนครับ ผมมีอะไรอยากจะให้ทุกคนดู มาเที่ยวแล้วฝนตก ขาวเลย ถือว่าโชคดีมากครับตอนแรกกะจะรอแดดจางลงแป๊บหนึ่งก่อนที่จะลงไปเดินดูของที่ขายข้างล่างฮะตอนนี้คือไม่มีแดดเลยครับมีแต่ฝนฝนแบบว่าฝนหนักมาก ฝนเริ่มเหมือนซาลงนิดนึงแล้วครับทุกคน โอ้ย กลับกลับกลับ ทุกคนดู ฝนหยุดตกแล้วนะฮะก็ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงเย็นพอดี ท้องเริ่มหิวพอดีครับก็หวังว่าถนนคนเดินจะเปิดแล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นกันข้างนอกดีกว่า
มันคือน้ำตก
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะไส้หมู ผม อร่อยอร่อยแนะนำฮะ อืมคิวต่อไปอืม เมี่ยงคำ ปาท่องโก๋ทอดก็คืออร่อยนะแต่ว่าจริงๆอยากกินรสสังขยาฮะแต่ว่า รสสังขยามันต้องรอแล้วรู้สึกว่าขี้เกียจรอก็เลยเอาแต่รสหมูสับก็ได้ อันนี้ไม่ได้มารีวิวนะมากินให้ดูเฉยๆ กุ้งเสียบไม้ฮะทุกคน เขาบอกว่า กินทั้งตัวได้เลย อืมจริงๆหนวดกุ้งก็แอบแทงปากนะแต่เราต้องเคี้ยวดี โดยรวมเชียงคานก็ถือว่าดีฮะ slow life ดีตอนแรกคือตอนมาเที่ยงเที่ยงคือไม่มีคนเดินเท่าไหร่เลยนึกว่าแบบว่าอาทิตย์นี้คนจะน้อย แต่พอตกเย็นถนนคนเดินเปิดนั่นแหละคนมาจากไหนไม่รู้ฮะเยอะมาก อืม อืม น้ำส้มดี เขาบอกว่า น้ำส้ม ไม่ใส่น้ำเชื่อม แต่มันมีต่อนด้วยนะ เขาเรียกว่าชิ้นมันมีชิ้นชิ้น ชิ้นเนื้อส้มอยู่อยู่ สิ่งที่ผมซื้อมาอร่อยที่สุดผมยกให้ เมี่ยงคำคุณยายฮะ รสมันถึงมาก ซื้อมาแค่สองไม้เอง ไม้ละสิบบาทเองนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ลงมาเดินรอบที่สองนะครับเป็นเวลาสองทุ่ม คนเยอะกว่าเดิมมากแล้วก็ ร้านนี่ก็คือ เปิดกันครบทุกร้านแล้ว มีทั้งเสื้อผ้าของกิน ทุกคนครับ ตอนนี้ ตื่นช้านิดนึงฮะ ตีห้ายี่สิบเจ็ดแล้ว เดี๋ยวต้องรีบเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไป เพราะยังไม่รู้เลยว่าไปไหน เอ่อ น่าจะไปตรงสามล้อแล้วก็จ้างสามล้อไปตรง จุดบริการรับส่งขึ้นภูทอก โอเคครับ ลงมาข้างล่างฮะ เขากำลังใส่บาตรกัน ก็เลยเดี๋ยวขอใส่บาตรก่อน แล้วค่อยเดินทางไปที่ภูทอก ตอนนี้ผมก็ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมคนมาร่วมตักบาตรเยอะมากครับ ก็คือเป็นแถวยาวเลย แล้วก็จะมีพระมาบิณฑบาตเรื่อยๆครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็รีบเดินทางไปที่ภูทอกนะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าหมอกลงนิดๆ รู้สึกเปียก ไม่รู้ว่า จะเห็นวิวเห็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูก่อนฮะ หลังจาก สามล้อมาส่งเราก็ต้องขึ้นรถไปอีกต่อไปอีกนะฮะ อันนี้ยังไม่ถึง ทุกคนครับคือเราถึงแล้วนะฮะ แล้วก็หมอกเต็มเลย ไม่เห็นอะไรเลยฮะ หลังจากที่เรารอประมาณ สองชั่วโมงอะฮะ เพื่อที่จะเห็นทะเลหมอก ตอนนี้ก็เห็นแค่ หมอกอย่างนี้เลยฮะ เนี่ยฮะ ก็มีแต่หมอกนะฮะ ไม่ได้เป็นทะเลหมอก ก็คือภาพที่ฝันไว้จะเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เป็นแบบนี้ ก็เลยตัดสินใจขอกลับแล้วนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นรถไม่ทันครับ ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับทริปเชียงคาน สองวันหนึ่งคืนของผมแบบไม่ได้แพลนเลย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน อ่า ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของผมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ สวัสดีครับ